ครับ ผมตลกดักแด้เชิญยิ้มครับวันนี้พามาสวนเขาเรียกว่าสวนอะไรนะฮะ
เกษตรอินทรีย์เชิงนิเวศครับ
ป่า เหรอแล้ว
สถานีผักปลอดสาร
อ๋อสถานีปรึกษาที่คุณจิ้มโลกเขียวนะ
ครับผม ครับผม
เคยได้ยินชื่ออยู่แต่ทีนี้นี่อันนี้อะไรข้างหลังเนี่ยฮะ
เดี๋ยว ไอ้นี้ใบก้ามปูฮะ
ขอดูหน่อยได้ไหมเป็นไงฮะ
ผม หมักเอาไว้ครับหัวหน้า อันนี้หมักใบก้ามปูเอาไว้
อืม
เนี่ยครับ เห็นเนาะเนี่ยครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
เราไม่ต้องอ๋อใบกัมพูหมักใส่ถุงพลาสติกนี้เลยใช่ไหมมันจะ
ผมหมักไอ้นี่ไงผมหมักไอ้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะ
อ๋อแล้วใครทำให้นะ
แล้วทำเองครับผม
เลอ
แล้วเราก็เอาใส่กระสอบมัดปากเอาไว้
เออ
7 วันใช้ได้เลย
7 วันมันเหรอคุกๆกันนะฮะ
ครับผมให้มันมีความ ชุ่มๆหน่อยหนึ่งแล้วก็หมักไว้7วัน 10วัน
เขาเรียกน้ำอะไรนะ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อันนี้ผมทำไม่เป็นผมทำเป็นลักษณะ EM ครับ
จุลินทรีย์น้ำไข่เน่า <laughs> อย่างเงี้ย
เออ แล้วนี่จะไปไหนหิ้วไปไหนเนี่ย
ผมจะเอาไปโรยเนี่ยฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ดูแลเขาหลายวันเพราะว่าช่วงนี้หนีไปจันทบุรี
อ๋อไปมีแฟนอยู่ที่นั่นนะฮะ
ไป เอาทุเรียนมาขาย
โอ้ เหรอฮะอ๋ออ๋อ
ไปเอาทุเรียนหมอนทองมาขายกลับมาก็บำรุงเขาหน่อยดูดิเขาขาดน้ำ
อืม นี่คือต้น
อันนี้เป็นมะเขือครับ
อ
ต้นมะเขือ
ื ม
มีลูกแล้วนะครับหัวหน้าจะเก็บไปกินได้นะนี่เห็นไหมนี่
อ๋อเดี๋ยว
มีลูกแล้วครับผม
ไหนดูลูกชูลูกหน่อย
นี่ฮะ
แล้วไม่ใส่ปุ๋ย16 16บ้างฮะ
โอ้ไม่ใส่ครับของผมมันป่าผมเป็นป่าเกษตรอินทรีย์เชิงนิเวศ
เหรอฮะ
กับสถานีผักปลอดสารมันต้องเราต้องปลอดสารไง
อ๋อ
เราต้องปลอดสาร
อื
นี่หัวหน้าดูนี่นี่กันเนี่ยมันขึ้นแทรกขึ้นมายังงามเลยพวกนี้
ม อันนี้อะไรนะเอากะเพรา
กะเพรานี่กะเพรา
อืม
ไม่ใช่ไก่อย่างอื่นนะ
ก็เหรอฮะไม่ตั้งแต่คุณจะคิด
กะเพราล้วนๆก็โรยเลยครับ
ไหนจะทำไงเดี๋ยวผมจะได้ทำมั่ง สังเคราะห์แสงใช่ไหม4-5 วันนะ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหมักใบก้ามปู
คุณโยนไปแล้วทำ
แล้วก็โรยไปเลยครับ
ทำให้ดูสองต้นเนี่ยผมจะได้ทำตาม
เนี่ยฮะ ครับ
แล้วมันจะได้กินทางไหนเนี่ย
ก็นี่ครับเขาก็ซึมลงที่ดินเราเอาน้ำลดทับไง
อืมอืมอืม
เราโรยเอาไว้แล้วก็เอาน้ำ มาเทราด
อืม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 
มันก็จะ ลาก
อ่ะ
เขาเรียกว่า ลากลงไปอ่ะดูดซึมลงไปอ่ะดูดซับลงไปอ่ะ
ไหนโชว์โชว์ลูกใหญ่กรุงนี้เนี่ยเห็นผมเห็นไอ้คุณโชว์หน่อยได้เห็น
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ใบมันเริ่มแห้งผมไม่ได้ให้น้ำมันเห็นไหม
เลย
นี่แต่ลูกเขายังอยู่
เดี๋ยวก็โชว์เดี๋ยวนะโอ้โหใหญ่ท่านผู้ชมครับ
นี่ครับ ลูกใหญ่ครับ
ผมก็ว่าจะมาถ่ายเขาหลายวันแล้วเห็นเขาคือฮากัน
ฮะ
เขาดังมาเขือพวงส่วนนี้เอาแง่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องทุเรียนเดี๋ยวไปที่ร่มนู่นเลย
ครับผม ครับผมครับผม
คุณหิ้วถุงไปที่ร่มเราไปเก็บก่อน
โอเค มาคุยให้สาระท่านผู้ชมบ้างก็ได้ฮะไม่เป็นไรเราไม่หวงความรู้ฮะ
เอ อไม่หวง
เราเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังได้ครับ
อ๋อนี่ทำคือไม่เคยใส่แบบ16 16เคมีเลย
ไม่ใส่ครับสวนนี้ไม่ใส่ฮะ
อืม อืม
<laughs> ก็จะมีอะไรล่ะ EM บ้าง
อืมอืม
จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวบ้าง
อืมอืม
แล้วก็มีขี้วัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วก็บางครั้งถ้ามีอันนี้นะผมชอบมันหอมด้วย
อะไรฮะ
ไอ้ที่เขาคั้นเอาน้ำมันไปแล้วน้ำส้มอ่ะส้มอ่ะ
อะไร
ที่เขาเรียกว่าน้ำส้มคั้นอ่ะ
อ๋อ
เราไปเอาลูกมันที่เขาคั้นที่เขาทิ้งอ่ะ
อืม
เอามาหมักเอาไว้นะโอ้โหน้ำมันนี่หอม
เหรอฮะ
แล้วมีค่าเขาเรียกว่าค่าปุ๋ยสูง
อืม
เราหมักได้ที่แล้วเวลาเราจะเอามาราดเนี่ยเราก็ไปผสมกับ น้ำขี้วัวที่เราหมักเอาไว้อะเอามาผสมกัน แล้วก็เจือจางกับน้ำครึ่งต่อครึ่งมาเทราดโอ้โหอย่างนี้เลยหัวหน้า
อืม อืม
สุดยอด มันเป็นปุ๋ยเรียกว่าแบบ
อืม
คือต้นไม้เราไม่น็อกอะ
อืม
ถ้าเราผสมแบบ ครึ่งต่อครึ่งกับน้ำเปล่านะ
ครับครับครับ
ราดไปเลย ไม่ต้องห่วงว่ามันจะน็อกมันจะเฉา มันจะตายไม่เลยสบายใจเลย
เออคือนี่ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อปุ๋ยน้ำปุ๋ยอะไร
ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องหัวหน้าดูมะเขือยาวผมเห็นไหมหนู
เออ อืมอืม
มะเขือยาวสีม่วง
อืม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 
นี่มะเขือยาวสีม่วง ดูดูดู อันนี้ก็ไม่ได้ดูแลนะเนี่ย
มัน เอ๊ะผมเคยเห็นนะสีขาว
อันนี้สีม่วงครับ
อื
สีม่วงนี่ใบมันเริ่มแห้งผมไม่ได้ให้น้ำมัน
ม อืม
3 ลูกด้วยต้นนี่เห็นไหม
โอ้วันนี้ผมมาช้าไปหน่อยนี่มันเกือบ11 โมงแล้วคุณยังไม่เข้าบ้านเลยฮะ
ยังเลยครับผม
แล้วผิวเผลอไว้ดำหมด
โอ้ยมันไม่มีอะไรจะขาวหรอก
เห็นไปถ่าย MV บ่อย
ปกติมันก็ไม่มีอะไรจะขาวหรอกให้มันดำไปเถอะ
ๆฝากถึง ฝากถึงบุญชูเชิญยิ้มแล้วลูกน้องลำบากมาก
โอ้ยเพื่อนผมกำลังจะขายน้ำเก๊กฮวยอีกแล้ว
เออเออเออเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้เบอร์ไว้หน่อยเห็นบอกคุณทุเรียนอะไรเล่ามาเล่ามา
อ๋อผมไปคัดทุเรียนมาทุเรียนคัดนะ
อ่า
ทุเรียนเมืองจันทร์
อ๋อไปจันเลยฮะ
ครับผม เบอร์ 1
อืมอืม
คัดล้วนๆเลยฮะ
อืม
มันจะเป็นสองลักษณะคือหวานกรอบกับหวานนุ่ม
อืมอืม
เราให้ลูกค้าเลือกเลยต้องการแบบไหนบางคนก็ต้องการกรอบ
อืม
บางคนก็ต้องการนุ่มกึ่งจะเป็นปลาร้านิดๆก็ชอบแบบนี้ก็มีคน เราก็จัดมาสองอารมณ์จัดให้
เขตไหนที่พอจะไปส่งได้เราอยู่คูบอลใช่ไหม
อยู่คูบอลครับผม
แถวแถวคูบอลแล้วพูดง่ายๆเออเราก็ไปอยู่ที่นั่นแต่ว่าเราจะส่งได้ระดับไหนหมายความว่าเขาโทรมาสะพานใหม่เดี๋ยวไปส่งได้ไหม
ก็หุ้นส่วนกับเพื่อนเพื่อนอยู่คูบอลฮะ สะพานใหม่ได้นะ
เหรอ
ได้นะเพราะว่าเรามีมอไซค์
หลังแฟชั่นไอแลนด์ได้
โอ้ได้เลยนวลจันทร์
แถวแถวมีนบุรี
นวลจันทร์คูบอล
นวลจันทร์เหรอ
สวนสยามวันนี้ก็ต้องไปส่งสวนสยามลูกใหญ่เลยวันนี้
เออ โอเคงั้นนี้ให้เบอร์ไว้หน่อยหนึ่งให้เบอร์ไว้หน่อยหนึ่ง
ก็ 0637346062 จินนะโลกเขียว
ครับ เบอร์นี้นะครับเอาแค่นี้ก่อนเลยกันผมยังไม่รู้ว่าเทปผมไปได้ต่อหรือเปล่าขอบคุณมากครับผมตลกนะ
ครับผม ขอบคุณหัวหน้าดักแด้เชิญยิ้มนะครับที่อุตส่าห์มาถ่ายทำ
อ่า
มาเก็บรายละเอียดของลูกน้อง
เออสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
<laughs> อย่าไปทิ้งลูกน้องขอบคุณครับหัวหน้าขอบคุณครับ
โอเคครับสวัสดี